บังเอิญปีนี้แม่ขนุนที่สวนนั้นดกเป็นพิเศษ ผมเลยต้องหาวิธีการปอกขนุนแบบไม่เหนียวมือ หลังจากที่ได้เข้าไปทดลองชมคลิปวิดีโอจากรุ่นพี่ทั้งหลายในแวดวงเกษตรกร ที่แนะนำวิธีการปอกขนุนหลากหลายวิธี เมื่อได้เนื้อขนุนจากลูกขนุนแล้ว ผมก็อยากจะรับประทานเมล็ดขนุนว่าจะมีรสชาติเป็นอย่างไร พวกเราต้องไปให้สุดแล้วจบที่ความอ้วน ทันทีที่เห็นรอยแยกรอยแตกของลูกขนุน นั่นก็น่าจะเป็นสัญญาณที่บ่งบอกว่าลูกขนุนนั้นแก่พร้อมรับประทานแล้ว หลังจากสอยมันลงมาก็เอากระดาษนั้นห่อหุ้มเอาไว้สักหนึ่งคืน มีแมลงจะมารบกวน แล้วเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม ก็จัดการวิธีการที่น่าจะเหมาะสมสำหรับตัวผมเองครับ ผมไม่ได้คิดค้นวิธีการปอกขนุนคล้ายๆกับปอกมะม่วงแบบนี้นะครับ ว่ากันตามตรงแบบไม่ต้องอ้อมค้อมก็ดูจากพี่ๆที่เขาทำกันมานั่นเองล่ะครับ นั่งไล่ดูไป เขาก็เอาถุงพลาสติกนั้นหุ้มมือเอาไว้ทั้งสองด้าน แล้วก็เอามีดนั้นปอก เมื่อปอกเสร็จก็เอาถุงพลาสติกลูบน้ำยางออกมา เพื่อให้น้ำยางนั้นติดกับถุงพลาสติกนะครับ แล้วก็มีดที่ใช้ผมก็เลือกใช้มีดจากเซเว่นอีเลฟเว่นที่หาง่ายๆ ถ้าเอามีดทำครัวทั่วไป ก็คงจะโดนคนในครอบครัวนั้นด่าเปิดเปิงกันแน่เลยทีเดียวนะครับ ตัดปอกเปลือกไปลูบน้ำยางไปทำให้ยางนั้นไม่เหนียวมือไม่เลอะเหนอะหนะนะครับ ในตอนที่เรากำลังปอก แล้วก็หาอะไรมารองผลไว้สักนิดหนึ่ง ผมก็เลือกใช้ใบตอง และจุดที่สำคัญก็คือบริเวณขั้วนะครับของเจ้าขนุนนั้น เป็นส่วนที่มีความเหนียวเพื่อให้การปอกขนุนนั้นง่าย ก็ต้องเซาะต้องเจาะต้องแงะเอาบริเวณขั้วนั้นออกเสียก่อนครับ ครับ กว่าจะวนไปได้ก็ทุลักทุเลกันทีเดียวครับเนี่ยนะครับ บริเวณนี้ เมื่อได้เป็นโพรงโบแบบนี้ เราก็จะทำการแหวกแหกลูกขนุนนั้นง่ายยิ่งขึ้น เมื่อปอกขนุนไปหลายๆ ครั้ง เราจะพบช่องทางที่รู้ว่าจะแหวกแหกขนุนตรงไหนที่จะทำให้เนื้อขนุนนั้นไม่เสียหาย ถ้าเสียหายก็จะเสียหายน้อยที่สุดกับเนื้อขนุนครับ เท่าที่ลองสังเกตวิธีการของเหล่าพี่ๆมา เขาจะเอามีดนั้นคว้านบริเวณส่วนแกน ส่วนของไส้ของลูกขนุนตรงบริเวณนี้ออกให้มากที่สุด เพราะว่าบริเวณนี้นั้นเป็นจุดศูนย์รวมที่ทำให้เมล็ดขนุน เนื้อขนุนนั้นเชื่อมโยงถึงกัน ต้นขนุนจะลำเลียงสารอาหารต่างๆ ผ่านขั้วขนุนลงไป เพื่อกระจายสารอาหารไปที่เมล็ดขนุนต่างๆที่อยู่ภายในครับ มันก็ไม่แปลกที่บริเวณส่วนนี้จะเป็นส่วนที่เหนียวที่สุด ฉะนั้นเวลาเราจะแกะก็ควรจะตัดบริเวณที่เหนียวที่สุดนั้นออกไป เพื่อให้แกะขนุนง่ายยิ่งขึ้นนะครับ บริเวณนี้ถ้าตัดไป เราก็จะแหวกแหกขนุน เม็ดขนุนดึงออกมาง่ายมากเลยนะครับ ลูกขนุนก็จะมีเขาเรียกยวงที่ห่อหุ้มเนื้อขนุนไว้อีกที ส่วนภายในสุดก็จะเป็นเมล็ดที่เป็นสีออกน้ำตาลคล้ายๆหินนะครับ นี่นะครับจะมีซังมียวงโอ้ยเต็มไปหมด ถ้าผมเรียกส่วนประกอบต่างๆของขนุนนั้นผิดก็ต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วย เมื่อผมผ่าขนุนไปแล้วครึ่งหนึ่ง อีกครึ่งหนึ่งก็จะเป็นงานที่ง่ายยิ่งขึ้น นั่นก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ในการผ่าขนุนไม่กี่ครั้งของผมนะครับ ถือว่าปีนี้ขนุนดกเป็นพิเศษ จำเป็นจะต้องเอาออกมารับประทานกันบ้าง เพื่อจะได้มีประสบการณ์ในการผ่าขนุนอย่างชาวบ้านเขานะครับ ถ้าเราผ่าขนุนไม่เป็นนี่เหนื่อยแน่นอนครับ ทั้งเหนื่อยทั้งเหนียว อาจจะยากกว่าการผ่าทุเรียนด้วยซ้ำไป ทุเรียนจะมีหนามแต่ขนุนนั้นมียางที่เหนียวกว่าทุเรียนเยอะ การจะรับประทานนั้นก็ยากไม่ต่างกันครับ จะมีวิธีการที่คล้ายๆแต่ก็ไม่เหมือนกันครับ เท่าที่ลองสังเกตขนุนต้นนี้นะครับ ขนุนลูกนี้จะค่อนข้างหวาน พวกซังต่างๆที่หุ้มเนื้อเอาไว้ก็จะหวานตามไปด้วยนะครับ ก็ผ่าเสร็จไปแล้วเรียบร้อย จากนั้นก็เป็นอีกขั้นตอนหนึ่งก็คือการดึงออกมาจากตัวของผลขนุนนะครับ ออกมาเป็นเนื้อขนุนแบบนี้นะครับ ภายในยังมีเมล็ดอยู่นะครับ ยังไม่ได้เอาออก ก็ถือว่าเหนื่อยหนักทีเดียวครับ สำหรับคนที่ไม่เคยทำ ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ผมสมควรจะได้รับนะครับ เผื่อให้ขนุนใครไปแล้วเขาทำไม่เป็น ก็ควรจะมาดูคลิปของผม ก็ยังน่าจะมีประโยชน์สำหรับใครหลายคนในยุคใหม่ๆนะครับ นี่เมื่อผมผ่าเอาเม็ดขนุนเสร็จเรียบร้อย เนื้อก็จะเหลืองสวยแบบนี้ นี่วิธีการดึงเม็ดขนุนออกจากข้างในนะครับ มันจะมีเม็ดข้างในแล้วจะมีเหมือนกับรกที่หุ้มเมล็ดไว้อีกหนึ่งชั้น เมื่อเราได้เนื้อขนุนมาแบบนี้ก็จะไม่เหนียวมือ แต่ว่าเราจะต้องทำการดึงเอาเมล็ดภายในนั้นออกมา ส่วนที่ห่อหุ้มเมล็ดขนุนจริงๆเอาไว้นั้นมีหลากหลายชั้นมากครับ เนื้อขนุนผลนี้นั้นหวานฉ่ำทีเดียวเลยครับ เมื่อเทียบกับผลขนุนต่างๆที่อยู่ภายในสวน บางต้นก็จืดจืดครับ แต่ต้นนี้นั้นหวานทีเดียวแล้วก็เนื้อเยอะ เมื่อผ่านการชิมเนื้อขนุนกันไปแล้ว เรามาลองชิมเมล็ดขนุนกันบ้าง ดูซิว่าจะมีรสชาติเป็นอย่างไร จำได้ว่าเคยกินตอนเด็กๆ แต่ตอนนี้นั้นหลงลืมไปหมดแล้วก็ไม่ได้ชิมอีก พี่เขาบอกว่าให้ใช้เกลือนะครับใส่ลงไปแล้วก็ต้ม จนกว่าเปลือกข้างนอกนั้นมันจะแตกนะครับ ก่อนต้มผมนำเมล็ดขนุนนั้นไปล้างน้ำประมาณ สองถึงสาม รอบ แล้วก็ลองลอกเปลือกออกจนเหลือเนื้อในสุดเป็นเนื้อสีขาวๆ สังเกตดูเมล็ดขนุนนั้นสีเหมือนกับพวกหินแม่น้ำนะครับ ดูนะครับสีน้ำตาลเหมือนที่เราเอาไว้โรยพื้นเป็นกรวดนะครับ เมื่อต้มเสร็จแล้วก็นำไปแช่ในน้ำเย็นก่อนจะมาใส่จานแบบนี้ครับ แล้วก็พยายามลอกเปลือก ตอนแรกใช้เล็บนั้นขูดนะครับ หลังจากนั้นก็รู้สึกว่าเจ็บนิ้ว ก็ต้องไปหาช้อนมาขูด ผมก็ลองนำช้อนมาขูดเปลือกออกไปนะครับ แต่ต้องเบามือ ไม่งั้นมันจะแตกนะครับ มันค่อนข้างแตกง่าย สำหรับเจ้าเมล็ดขนุนภายในเนื้อสีขาวๆแบบนี้ครับ อันนี้เม็ดขนุนจริงที่ปอกเปลือกแล้วชั้นสามชั้น ชั้นที่สาม อันนี้เป็นเม็ดขนุนที่ปอกมาแล้วสองชั้น อันนี้เป็นขนมเม็ดขนุนครับ เม็ดขนุนเผือกเพชรบุรีแม่สงวนโพพระ เม็ดขนุน เมล็ดขนุนต่างกันอย่างไร ใช้เวลาปอกยากหน่อยนะครับ ใช้ช้อนขูด ขูดตรงนี้ออกนะครับ เม็ดมันเหมือนกับหินนะครับ แต่ถ้าเราปอกไม่ดีนะครับ ตรงบริเวณส่วนก้น มันจะเป็นสีคล้ำๆดำๆ แต่ความจริงแล้วรับประทานได้นะครับ ไม่มีปัญหา แต่มันอาจจะไม่สวย รสชาติจะเหมือน บอกไม่ถูก มันจะเหมือนมันๆ เหมือนแปะก๊วยก็ไม่ใช่แต่นด แต่เนื้อสัมผัสนิ่มกว่าแปะก๊วยครับ เมล็ดขนุนต้ม นายขนุนต้ม เม็ดคล้ายๆกับหิน อันนี้เม็ดขนุนเผือก คนเพชรบุรีเวลาทำเสร็จแล้วเขาจะใช้ฝอยทองโรยไว้บนหน้านะครับ เมล็ดขนุนต้ม แล้วก็รอกเปลือกอันนี้กลายเป็นอันนี้ แล้วก็ใช้ช้อนขูดกลายเป็นอย่างนี้นะครับ ใครเคยรับประทานทั้งสองแบบ ยกมือขึ้นครับ ช่วยแสดงความเห็นได้นะครับ ใคร บอกได้ว่าเมล็ดขนุนต้มเนี่ยรสชาติเป็นอย่างไร ช่วยมา บอกกับคนที่ยังไม่เคยได้รับประทาน เมล็ดขนุนต้มรสชาติอร่อยเพียงใด เอาไปทำเมนูอะไรได้อีก ก็ ฝากรบกวน ช่วยชี้แนะด้วยครับ สวัสดีครับ